สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ อันนี้ก็สิเป็นการเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของนะครับ บางท่านอาจจะบ่รู้ครับเนาะว่าเซฟตี้ 124 อยู่ตรงใดแน่ครับ มีตรงใดแน่ครับ อันนี้ครับเด้อ เซฟตี้ครับ อันนี้เป็นเซฟตี้มูเล่ครับเด้อ เซฟตี้มูเล่ครับ เป็นล้อช่วยแรงครับ เป็นล้อช่วยแรง น็อตที่ใส่ก็เป็นน็อตดำครับเด้อ หรือว่าจะเป็นน็อตยูแซกครับ ยูแซกน็อตดำครับ เบอร์ 13 ครับ เบอร์ 13 แล้ววันนี้ก็มีการมาเพิ่มเติมในการเดินสายไฟครับ ในการเดินสายไฟที่ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบครับเนาะ นี่ครับ เดินลงมาครับ เดินลงมานี่เนาะ ถ้าเป็นแมสซี่ครับเด้อ นี่ครับ สอดเข้าไปในฮูครับ สอดไปในฮูนี่ก็ไล่ ไล่ ไล่เข้าไปในฮูนี่ไปเรื่อยเรื่อยครับ เราสิมาทะลุนี่ครับ นี่ นี่เด้อ นี่มาที่มาทะลุนี่ครับ สิมาทะลุคอทางใต้ครับ นี่คือว่าการเก็บงานครับ การเก็บงานสายไฟก็ลดปัญหาในการขาดครับ ในการหยังครับว่า ถึงใส่เคเบิลไทไปก็ขาดเด้อครับ นี่ก็คือว่าการเดินสายไฟที่ดีครับ ที่ดี เฮาเดินสอดเข้าไปในฮูนี่ครับเด้อ แล้วก็แล่นครับ แล่น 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 แล่นเข้าไปในรางครับ ในราง แล้วตอนนี้ก็มาเบิ่งที่ไอ้รุ่นนี้สิบ่มีน็อตเซฟชุดมัดครับเด้อ สิบ่มีน็อตเซฟชุดมัด เพราะว่าที่สิมีก็สิมีเป็นที่เคยใช้ครับเนาะ มีซิโกเลียครับ มีซิโกเลียที่มีน็อตเซฟอยู่ในชุดมัดครับ เป็นเบอร์ 10 ครับ เป็นเบอร์ 10 น็อตเบอร์ 10 ก็สิประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เวลาในสิ่งบางที่บางอย่างเนาะ มันก็โหนเกินกำลังครับ ก็เซฟก็สิขาดก่อน พอเซฟขาดปั๊บ ระบบในการทำงานของชุดมัดก็สิหยุดครับ หยุด นี่คือว่าข้อดีของแมสซี่ เอ้ย ไม่ใช่ บ่แม่น <laughs> ข้อดีของซิโกเลีย นิวฮอลแลนด์ แล้วก็คูโบต้าครับ คูโบต้า แต่ว่าแมสซี่เฮาบ่มีเด้อ แมสซี่ ก็ แต่ว่าอันนี้ครับ นี่คือการเตรียมพร้อมครับเด้อครับ นี่ก็การร้อยเชือกแล้วครับ ร้อยเชือกแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำงานครับ นี่ครับ ปมงามๆครับ ให้ปมสวยๆครับ สวยๆ นี่ครับ นี่ การ แล้วก็เบิ่ง สังเกตเบิ่งปลายครับ สังเกตเบิ่งปลายครับเด้อครับ ปลายของการตัดครับนี่ ผมจะลับใบมีดดีๆให้คมครับ แล้วก็การตัดเสมอครับ ตัดเสมอ ถ้าอยากให้ยาวครับเนาะ อยากให้ยาวขันตัวนี้เข้าไปครับ บีบนี่เข้าไปแหน่หน่อยหนึ่งครับ เกลียวสองเกลียว อย่าให้บีบหลายครับเด้อ ยาวหลายมันก่อนปลายปมมันยาวครับ มันเปลืองนะ เปลือง <laughs> เว้าง่ายๆเนาะ มันเปลืองเชือกครับ เปลืองเชือก ยาวเกินก็บ่ดี แล้วทีนี้มาเบิ่งเซฟครับ เซฟขาเคลียร์อยู่ตรงไหน นี่เด้อครับเด้อ นี่เป็นเบอร์ 10 ครับ อาจจะเป็นนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วก็ได้ครับ นี่ นี่ครับนี่ ถ้าเซฟตรงนี้ขาดครับนี่ เป็นของแมสซี่ 124 เนาะ หรือว่าจะเป็น 224 ครับ ต้องใส่อยู่ตรงนี้ครับเด้อ เป็นเบอร์ 10 ครับ เป็นน็อตดำ หรือว่าเป็นน็อตยูแซกครับ ที่นี่บางท่านบางนั้นอาจจะบ่ฮู้นะว่า อันขาเคลียร์มีเซฟบ่ มีครับ มีเด้อ นี่ครับ มีตัวนี้ ก็เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ ก็ตัวหนึ่งบ่แพงครับ ตัวหนึ่งบ่แพง ก็ราคา บ่ฮอด ก็บ่จักบาทครับ ก็บ่จักบาทดอก แต่ว่าผมเคยแล้วครับ เคยแล้ว น็อตเซฟขาดปั๊บ บ่ได้เตรียมไว้เนาะ โอ้ เสียเวลาเป็นชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงนี่อัดเฟืองได้ ถ้าคล่องๆ นี่ครับ 200 กว่าก้อนนี่ครับ 250 ก้อนนี่ครับ ถ้าคล่องๆ นี่ครับ ถ้าคล่องๆ ถ้ายังบ่ได้ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ 150 ก้อน หรือว่า 200 ก้อนครับ แต่ว่างานคล่องๆ ก็ 250 ก้อนครับ นี่ครับก็ย้อนเซฟตัวเดียวครับเนี่ย ย้อนเซฟตัวเดียว แล้วก็ตัวอื่นก็ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้เนาะ <laughs> จั่งซี้แหละครับ ผมเว้าบ่ชัดเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับ คือว่านี่จบกระบวนการเลยครับ แมสซี่ 124 ที่ผมแนะนำครับเนาะ ผมแนะนำเบิดทุกอย่างแล้วครับ ก็คือที่บ่มีหยังแหละครับ คือที่บ่มีหยังแล้วก็คือว่าอันที่ผ่านครับเนาะ ผ่าน ผ่านครับ ผ่านนั่นนี่ก็ นี่ก็เตรียมลุยงานครับ ลุยงาน มื้อนี้ก็เป็นการขนย้ายครับ ขนย้ายรถไถไปก่อนครับ เอา L50 กับ L47 ครับ ไปก่อนครับ ที่ไปหน้างานครับ หน้างานก็อยู่ที่อ่างทองครับ อ่างทอง อำเภอวิเศษชัยชาญครับ ก็แต่ว่านี่ครับ ท้องฟ้าก็เสียวครับ เสียว เสี่ยงนะครับ เสี่ยง เพราะว่าเกี่ยวแล้วก็เฮาต้องการที่จะอัดเร็วครับเนาะ ก็ต้องใส่ตัวนี้ครับ นี่ ใส่เป็นตัวนี้ เกี่ยวมื้อนี้ มื้ออื่นอัดครับ นี่ ใส่ตัวนี้ครับ เกี่ยวมื้อนี้ มื้ออื่นอัดครับ ก็ใส่ตัวนี้เป็นตัวกระจายฟาง รวมฟางครับ ก็ลุ้นครับ ลุ้นกันไปแล้วครับนี่ บ่ว่ามันก็สิเป็นจั่งใดก็เสี่ยงครับเนาะ เพราะว่าของอย่างนี้ของอยู่บนฟ้าครับ ในสำหรับคลิปนี้แล้วก็นี่ครับ ก็มีการบอกกล่าวครับ มีการแนะนำครับ แนะนำในเรื่องสายไฟ การเดินสายไฟครับ เดินแบบใดให้มันสะอาดสะอ้านครับ ให้มันสะอาดแล้วงานออกมาดีครับ สิบ่มีปัญหาครับ เดิน เดิน เดินเข้าไปครับ นี่เป็นสายไฟในการส่องท้ายครับเนาะ ในการส่องท้ายครับ นี่ครับ เป็นการส่องท้าย ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ เฮาก็ต่อใส่กับรถไถ ต่อใส่กับรถยนต์ครับเนาะ ในการเดินทางครับ มันก็สิเซฟเฮาได้ระดับหนึ่งครับ เซฟในระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ครับนี่ เป็นสะท้อนแสง ตัวนี้ก็ซอยได้หลายครับเด้อ ซอยได้หลายครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอฝากครับ ฝากไว้เนี่ยครับเด้อ โต้ง ฟางซิ่งครับ แล้วก็เซฟชุดมัดบ่มี เห็นเด้อ เซฟชุดมัดบ่มี จะมีเซฟขาเคลียร์ แล้วก็เซฟลูกสูบแล้วครับเด้อ มีอยู่สองอย่างครับ แต่ว่าตัวนี้ผมยังหาบ่พ้อดอกว่าตัวนี้มีเซฟบ่ บ่น่ามีนะครับ จะบ่น่ามีครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบไปแค่นี้ครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ